เข้าเดือนกรกฎากันแล้วนะครับ วันนี้ P'Bossu พาทุกคนมาดู สิบ อนิเมะน่าดูในซีซั่นนี้ ถ้าอยากรู้ว่ามีเรื่องอะไรบ้าง รอติดตามกันเลย เรื่องแรกเลยครับ คุณอาเรียโต๊ะข้างๆพูดรัสเซียใส่ซะหัวใจจะวาย เรื่องนี้นะครับ พี่ต้องบอกก่อนว่าเป็นเรื่องน่ารักใสๆ อนิเมะแบบแนวกุ๊กกิ๊กมุกมิกกุ๊กกิ๊กมุกมิกเรื่องราวนะครับเป็นเรื่องราวของนางเอกสาวผมสีเงิน เป็นลูกครึ่งรัสเซียญี่ปุ่นที่สง่างาม โดยมีฉายาว่าเจ้าหญิงผู้สันโดษเนื้อเรื่องนะครับก็จะเล่าถึงในเรื่องของนางเอกของเรา แล้วก็พระเอกหนุ่มของเรานะครับที่มาอยู่ด้วยกัน แต่ว่านางเอกของเราอ่ะพูดรัสเซียใส่ในแบบเป็นภาษาที่แบบหวานสะใจพระเอกหนุ่มของเราคุเสะอะครับแกล้งทำเป็นฟังภาษารัสเซียไม่ออก แต่ความจริงฟังภาษารัสเซียที่นางเอกของเราพูดใส่หวานๆซะชื่นใจ ใครที่ชอบดูอนิเมะแนวโอตาคุหวานๆน่ารักใสๆยังไงก็ต้องติดตามเรื่องนี้นะครับ กับเรื่องคุณอาเรียโต๊ะข้างๆพูดภาษารัสเซียใส่ซะหัวใจจะวายอย่าลืมไปติดตามกันนะครับเรื่องต่อไปนะครับเป็นอนิเมะแนวน่ารักน่ารักกรุบกริบกรุบกริบให้ทุกคนได้ดูกันกับเรื่องแง้มหัวใจยายน้องสาวจำเป็นนะครับเมื่อถ้าอยู่มาวันหนึ่งนะครับเราได้มีเพื่อนร่วมชั้นเป็นน้องสาวจำเป็น เพราะว่าพ่อกับแม่ของเราไปแต่งงานกันแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ที่รู้ๆคือเรามารอติดตามซากิกับยูตะกันดีกว่าว่าเมื่อเป็นพี่น้องกันแล้วนะครับจะเป็นยังไงและมีอะไรเกิดขึ้นยังไงอย่าลืมติดตามกับเรื่องแง้มหัวใจยายน้องสาวจำเป็นนะครับเรื่องต่อไปนะครับไม่ปล่อยให้เราต้องมารอนานนะครับกับเรื่องคาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟต้องบอกว่าภาคแรกคือสนุกมากๆด้วยการที่แบบเรียกลูกค้าและความน่ารักใส่ตะมุตะมิของตัวละครที่อยู่ในนั้น แต่เรื่องนี้มันจะมีคู่แข่งมา ภาคนี้นะครับคาเฟ่เทเลฟามิเลียนะครับจะต้องมาเจอกับคู่แข่งที่สวยหวานน่ารักกุ๊บกิ๊บปุ๊บ สุดท้ายนะครับต้องมาแย่งชิงลูกค้ากัน ถ้าใครอยากรู้ความน่ารักกุบกิบของสาวคาเฟ่วัยใสยังไงก็อย่าลืมติดตามเรื่องนี้กันนะครับ เรื่องต่อไปนะครับกับชื่อเรื่องว่าร้ายนั้นที่ฉันลืมปิดพลิกลิขิตสู่ตำนาน VTuber นะครับ เรื่องนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เหมือนกับ คือทุกคนรู้จัก VTuber อยู่แล้วถูกไหมว่าเออเป็น VTuber ย่อมาจาก Virtual YouTuber ที่เป็นเหมือนกับ Virtual มาทำเป็นตัวเป็นตัวการ์ตูนอนิเมะแล้วก็มีคนอยู่ข้างหลังเนาะน้องๆ เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องของ VTuber ที่ดันเมาและลืมปิดไลฟ์จนอีกวันรุ่งขึ้น กลายเป็นไวรัลดังเป็นกระแสทำยังไงสุดท้ายก็ต้องทำ VTuber ต่อ แต่ใครจะไปรู้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ถ้าใครอยากรู้และอยากติดตามกับชีวิต VTuber ในอนิเมะเรื่องนี้พี่จะบอกว่าน่าดูมากๆ เพราะว่าเราก็ติดตาม VTuber กันอยู่แล้วถูกไหม ถ้าใครอยากดูก็อย่าลืมติดตามเรื่องนี้กันไว้ก่อนนะครับ เรื่องที่ห้ากันแล้วนะครับ เรื่องนี้พี่ขออ่านโพยนิดนึงเพราะว่าชื่อเรื่องภาษาไทยยาวมากๆกับเรื่องช่างอุปกรณ์เวทดาเรียไม่ขอก้มหน้ารับชะตากรรมอีก ตั้งแต่วันนี้ขอใช้ชีวิตเสรีไลฟ์สไตล์ช่างฝีมือ ชื่อเรื่องโหดมากที่จะบอกว่าเป็นเรื่องการกลับชาติมาเกิด แต่ว่าเป็นการกลับชาติมาเกิดที่แปลกมากๆ เพราะว่ามันคือการที่นางเอกของเรานะครับมีการกลับชาติมาเกิดเนาะแล้วก็ถูกคู่หมั้นเนี่ยยกเลิกการหมั้นหมายแล้วดาเลียของเรานางเอกของเราต่อไปนี้ก็เลยอยากจะใช้ชีวิตอย่างเสรีกินของที่อยากกินทำอะไรที่เราอยากทำแล้วก็สร้างอุปกรณ์เวทมนต์ที่เป็นสิ่งที่เธอชื่นชอบนั่นเอง ใครที่อยากดูอนิเมะแนวเกิดใหม่แล้วแบบแปลกแหวกแนวแบบนี้ ก็อย่าลืมติดตามกับเรื่องนี้นะครับ กับเรื่อง ช่างอุปกรณ์เวทดาเรียไม่ขอก้มหน้ารับชะตากรรมอีกตั้งแต่วันนี้ขอชีวิตเสรีไลฟ์สไตล์ช่างฝีมือ ยังไงอย่าลืมติดตามเรื่องนี้กันนะครับ ยังมีอีกนะครับ รอติดตาม part ต่อไปได้เลย part สองกับ สิบ อนิเมะที่น่าดูปี สองพันยี่สิบสี่ ซีซั่น Summer ครับ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของอาจารย์เคซาซาเนะนะครับกับเรื่องโลกคู่ขนานกับตำนานวีรบุรุษที่ถูกลืม เรื่องนี้จะพูดในเรื่องของเด็กหนุ่มที่โลกถูกลืม แต่ว่าดันต้องการที่จะนำโลกที่แท้จริงกลับคืนมา เห็นไหม เห็นไหมพล็อตเรื่องมันน่าดูมากแค่ไหน ถ้าใครอยากรู้นะครับว่าเรื่องนี้สนุกไหมหน้าตาเป็นยังไงดูไปพร้อมๆพี่นะครับ เดี๋ยวถ้ามันสนุกพี่จะมา recap ให้ฟังในช่องพี่เอง ยังไงอย่าลืมไปติดตามเรื่องนี้กันนะครับ เรื่องต่อไปนะครับกลับมาแล้วกับซีซั่นสอง พี่ขอเปิดเพลงนี้ให้ทุกคนฟังก่อน โอ้พี่เต้นให้ขนาดนี้คงรู้แล้วนะครับ มากับเรื่องเกิดใหม่เป็นลูกโอชิซีซั่นสอง ซึ่งพี่จะบอกว่าซีซั่นนี้มีการอัปเกรดโลกแห่งความเป็นจริงใส่เข้าไปในนี้ด้วย ถ้าใครอยากรู้ว่าเรื่องนี้มันสนุกยังไงตอนนี้มากันแล้วนะครับทุกคนกับเรื่องเกิดใหม่เป็นลูกโอชิซีซั่นสอง เรื่องนี้พี่จะไม่พูดอะไรมาก เพราะมันดังมันเป็นไวรัลแล้วมันก็สนุกมากๆอยู่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูภาคแรกคุณพลาดแล้วคุณต้องไปดูหนูพลาดแล้วลูกเชื่อพี่ไปดูซะซีซั่นหนึ่งแล้วมาติดตามซีซั่นสองนะครับและเรื่องต่อไปนะครับเรื่องนี้นะครับกับเรื่องศึกจอมเวทอภินิหารภารกิจหนึ่งร้อยปีกับเรื่อง Fairy Tail พี่จะบอกว่ามาแล้วนะครับสามารถเข้าไปดูที่แอปตัว N สีแดงได้เลยนะครับเรื่องนี้ครับก็จะเอาภารกิจหนึ่งร้อยปีมาทำเป็นอนิเมะให้ทุกคนดูกันแล้วพี่จะบอกว่าเรื่องนี้สนุกและน่าติดตามและแบบมันดีมากๆอยู่แล้วกับเรื่อง Fairy Tail ภาคภารกิจหนึ่งร้อยปีใครที่เป็นแฟนอนิเมะของ Fairy Tail อยู่แล้วนะครับต้องห้ามพลาดกับเรื่องนี้เลยนะครับมาแล้วนะครับเรื่องต่อไปนะครับพี่ขอทำเสียงหล่อนิดนึงเรื่องนี้นะครับชื่อเรื่องว่า ศึกสุดท้ายของเธอกับผม คือจุดเริ่มต้นของโลกใบใหม่ นี่ แค่พูดชื่อเรื่องก็หล่อมากๆแล้วนะครับทุกคน เรื่องนี้นะครับมีภาคแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบ เนาะ แล้วก็มีการบอกว่าจะทำภาค สอง ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มานะครับ และสุดท้ายปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ รอโคตรนาน แต่ก็มีมาให้ทุกคนดูกันแล้วนะครับ แล้วต้องมารอดูกันว่าความหวานความรักของคู่นี้นะครับ จะลงเอยยังไงบ้างกับภาค สอง ภาคนี้นะครับ อุปสรรคจะใหญ่กว่าเดิมไหม หรือว่าเรื่องนี้ สอง คนนี้ก็ยังรักกันหวานกลมเกลียวเหมือนเดิม ยังไงต้องไปติดตามในอนิเมะนะครับ และเรื่องสุดท้ายเรื่องที่ สิบ ที่พี่จะมาแนะนำนะครับ กับเรื่อง สองจุดห้า มิติริริสะ เรื่องนี้พี่ต้องขอแสดงละครให้น้องๆดูทุกคนนิดนึงนะครับ ผมไม่สนใจสาวในโลกแห่งความเป็นจริงหรอกครับ เพราะเจ้าสาวของผมมีเพียงลิลิเอลในโลกสองมิติ ประธานชมรมวิจัยมังงะเท่านั้นนะครับ แต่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 ทุกคนต้องบอกก่อนว่าไอ้หนูคนเนี้ยหนูคิดผิดแล้วลูก เรื่องนี้นะครับ จากพระเอกหนุ่มของเราที่อยากจะแบบ ชื่นชอบสาวในโลกเสมือนจริงมากๆ สุดท้ายก็มาเจอลิลิเอลนะครับ ที่ออกมาปรากฏบนหน้าของหนุ่มคนนั้น เป็นยังไงล่ะ เรื่องราว cosplay comedy นะครับ จะทำให้ทุกคนเต้นใจรัวๆ กับเรื่องนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจหรือว่าชอบเกี่ยวกับอนิเมะที่มันมีความแบบ comedy สนุกๆ น่ารักๆ เรื่องนี้พี่แนะนำเลยนะครับ กับเรื่อง สองจุดห้า มิติริริสะ เรื่องนี้เลยนะครับ อยากให้พี่ทำคลิปอะไรนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ